สูตรน้ำหมักนะคะ ยาเส้น น้ำส้มสายชู แล้วก็เหล้าขาวค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ทักทายกันด้วยบอนสีอีเหนานะคะ เป็นบอนสีบ้านๆเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าความสวยไม่แพ้ใครเลยนะคะ วันนี้ประสบปัญหาค่ะ ปัญหาก็คือมีมดแล้วก็เพลี้ยขึ้นที่โคนต้นเขาอะค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ เยอะมากค่ะ เยอะมาก เยอะจริงๆ เห็นแล้วตกใจเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่าเรามีสูตร สูตรที่กำจัดเพลี้ยแล้วก็มดค่ะ ดูสิคะ ขึ้นเยอะมาก ต้องรีบแก้ไขเลยค่ะ ดีนะคะว่าที่เห็นก่อน ถ้าปล่อยไว้สงสัยไม่เหลือแน่นอน บอนกำลังแตกกอสวยเลยค่ะ พอมาเจออีกทีนี้ตกใจเลยนะคะ ต้องรีบกำจัดค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นหมดกระถางแน่นอน เดี๋ยวท้ายคลิปเราก็จะมี เอ่อ บอกสูตรนะคะว่ามันใช้สูตรอะไรบ้าง นี่ค่ะหลังจากที่ฉีดพ่นไปแล้ว ตายเยอะเลยนะคะ ดูที่โคน
น้ำหมักนะคะ
จะเหลือเป็นส่วนน้อยอะค่ะอันนี้ก็คือ
เหล้าขาวยาเส้นน้ำส้มสายชูค่ะ